โตลายๆ เขานี่นะ โอ้ย น้ำลายแตก บ่าวแดงป่นเองนะครับ ต้มน้ำปลาแดก เอาหมากพริกสดลงใส่นี่นะพี่น้อง จะเป็น สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนแลงๆ มาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกนะครับผม มื้อนี้พี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ ป่นแมงแคงน้อยครับพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาครับนี่นะ แมงแคงน้อยโตลายๆ เขานี่นะ โอ้ย น้ำลายแตก บ่าวแดงป่นเองนะครับ ต้มน้ำปลาแดก เอาหมากพริกสดลงใส่นี่นะพี่น้อง จะเป็นจังซี่ครับ ป่นแมงแคงน้อย หอมหอม โอ้ย มาแซ่บๆ เลยพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายครับ เสียเวลา กับดอกกระเจียว อันนี้หมากพริกบ่าวแดงต้มใส่กับน้ำปลาแดกมันเหลือ บ่าวแดงบ่ได้เหลือละ ต้มเพื่อเอามากินกับนะครับพี่น้อง กินยามใดก็พอซักครับ แซ่บคือเก่า หอมหอม ดอกกระเจียวบ่าวแดงเอามาแต่บ้านครับ นี่นะพี่น้อง สดก็ได้ครับ โอ้ หอมครับ แมงแคงน้อยครับ โลละ 700 ครับพี่น้อง ผักสดก็มีมื้อนี้ครับ ผักลวกก็มี โอ้ หอมเลยครับ มันเป็นแมงแคงน้อยบ้านเฮาครับพี่น้อง บ่ได้กินเฮิงเลยบ่าวแดงครับ แซ่บดี ข้าวเหนียวคุยใส่รสครับ ถั่วพูกับกรอบกรอบ สิมีเสียงฝนแน่นะครับพี่น้อง ดอกแคครับ บ่าวแดง โอ้ นั่งท่าบ่ถึง ฝนบ่หยุดจักเทื่อครับพี่น้อง เอาบรรยากาศบ้านๆ โลดมื้อนี้ครับ ลวกผักกับป่นแมงแคง ฝนตกริน โอ้ หอม บ่ขิวนะครับ เบิ่ง ลองขาอ่อนก่อนครับ ใส่กับขาอ่อนแฮงคัก ป๊า หอมมาเลย เหื่อออกครับ ใส่กับลูกโดดเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ผักกับบ่าวแดงลวกเองเลยครับมื้อนี้ เด็ดเพิ่นแหน่จักหน่อย อยากเหนียวครับ ฝนเริ่มเซาแล้วบัดนี้ครับ นั่งท่า โอ้ บักเหิงครับ เบิ่ง ใส่ดอกกระเจียวหอมเลย โอ้ หลุดโดนมือ แซ่บหลายครับ <laughs> โอ้ ข่าน้อยนี่หอมๆ ครับ แมงแคงบ่าวแดงเอามาแต่บ้านนะครับ กลับบ้านเมื่อกี้นี่ครับ แมงแคงน้อยบ้านเฮา หาตามโคกตามป่าครับ นี่เข้ามาห้องก็ยังเข้ามานำอยู่ โอ้ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยมื้อนี้ครับ ยำบักหินน้อยครับ เอาเข้าตุ้ยโลดครับ โอ้ เข้าเถิงคัก โอ้ โยด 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 เบิ่งบาดนี้ โอ้ ลูกโดดนี่รู้เรื่องเลยครับ ฟ้ากะดัง ตึงตั้ง ตึงตั้งอยู่ครับ บรรยากาศเข้ากับป่นครับ มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงครับพี่น้อง กำลังเป็นจูมน้อยๆ เลยครับ หวานหวานบักแคครับ โอ้ บ่าวแดงอัดลูกโดดเข้าไปสามสี่หน่วย เหื่อออกได้ครับ ฮ้อนเบิดมื้อครับ ฝนหากะตก หอมติดดังคือแมงดาเลยครับ แต่ว่ามันหอมคนละอย่าง หอมผักคักอะครับ งามงาม เหื่อออกก็อัดเข้าไปเพิ่มโลดครับ ใส่บวบก่อนพี่น้อง ตัวผู้น้อยๆ พอดีกรอบนะครับ ดอกกระเจียวครับ หอมมาดีครับ โอ้ อัดลูกโดดเข้าไปเหื่อสัตว์เลยมันพี่น้อง <laughs> โอ้ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ โอ้ บ่ได้กินหลายปีแล้วครับ แมงแคงน้อยนะครับพี่น้อง อันนี้พอดีบ่าวแดงได้กลับบ้านนะครับพี่น้อง ก็เลยไปเห็นพอดี ก็เลยซื้อเพิ่นมานะครับ โอ้ คลิปนี้อยากมืดนะครับพี่น้อง มันข้างนอกมันบ่มีแสงเลยครับ ฝนมันตก แซ่บๆ คือเก่าครับผม กับเมนูบ้านๆ ลวกผักป่นแมงแคงน้อยนะครับผม อันดับแรกบ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสู่คู่สู่คนนะครับผม ที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับบ่าวแดงนะครับผม คลิปนี้บ่าวแดงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็คลิปหน้าก็พบพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงก็ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนนะครับผม ก็นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับ นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผม แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาผ่านนะครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ